คุณเคยคิดวนซ้ำเดิมไม่หยุดไหม นี่คือ 5 วิธีเลิกคิดมากที่จะช่วยให้ใจคุณเบาขึ้น ข้อ 1 เขียนความคิดลงกระดาษ ไม่ต้องเรียบเรียงแค่เขียนออกมา อะไรที่อยู่ในหัวจะเบากว่าบนกระดาษ ข้อ 2 ตั้งเวลาให้ตัวเองคิด ให้เวลากับความคิด แต่มีจุดหยุด 10 นาที แล้ววางมันไว้ ข้อ 3 แยกว่าอะไรควบคุมได้หรือไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ ก็อย่าให้มันควบคุมใจเรา ข้อ 4 กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจลึกๆ สัมผัสสิ่งรอบตัว อยู่กับตอนนี้ แทนถ้าและเมื่อวาน ข้อ 5 เปลี่ยนจากคิดเป็นทำ ลุกไปทำอะไรสักอย่าง จัดโต๊ะ ล้างจาน เดิน การลงมือทำจะหยุดความคิดวน การคิดมากไม่ได้แย่ แค่ต้องรู้จักวางให้ถูกเวลา